กุ้ง
น้ำ
อันนี้นะคะ เป็นแกงปลานะคะ
กุ้งปูปลา
เป็นปลาที่เราหาได้เมื่อคืนนะคะ นี่ อันนี้นะคะเราใส่พริกแกงลงไปนะคะเราเตรียมมานะคะโอเคนะคะ
พอแล้ว ปลา
อันนี้เขาเรียกว่าแกงปลาในแกงป่าด้วยดีกว่า ในกระบอกไม้ไผ่นะ
แกงป่าเพราะอยู่ในป่าด้วยแกงป่า
โอเคนะคะ
ถ้าอยู่บ้านก็แกงบ้าน
หอมอ่ะ
เราไม่ใส่เครื่องปรุงไว้ก่อน อันนี้นะคะ ไหนดูยี่ห้อซิรสดีนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสเยอะมากอร่อยมากเยอะน้อยอร่อยน้อยเยอะบ่อยๆก็อร่อยกันไปเอง
ดูเนี่ยบรรยากาศเนี่ยกลับไปทิ้งเลยมาข่าวอ่ะ
ทิ้งเลยเหรอ
กลับไปทุบหม้อข้าวทิ้งเลยนะ
งามใจ300 บาทถูกทิ้งเลย
ทุบหม้อข้าวเลยอ่ะ
โยนลงคลองเลย
โอเค
เนาะรอไว้ไม่ไผ่นะ ไว้ใครมาบ้านไอ้หลังบ้าเปล่าวะเนี่ย ข้าบอกไอ้ไผ่นี่
หวาย
หาตึงเลยนะ
จะได้ไม่ต้องล้างหม้อหอย
ไม่ต้องเสีย
จะได้ไม่ต้องล้างหม้อล้างไห
ไฟด้วย
ก็ไปกินเลยก็
ไง
เนาะ
โยนเลยเนี่ย
โยนเลยนะ
ใส่ปลาลงไปนะคะใส่ปลาลงไป
เอา จัดไป
จัดไป
ปลากุ้งโป
เฮ้
รวมมิตรรวมมิตร
ยรวมมิตรรวมมิตร เฮ้ยสดปลาสดด้วยอ่ะ
โอ
เฮ้ยใบยี่หลาจะงอมหมดยัง
้
ใบยี่ราใบยี่รา
ยีรา
โอ้ย นี่พ่อครัวหัวป่าของเรานะคะ กุ้งทั้งกุ้งทั้งปลานะคะเมื่อคืนไปดักกันมานะคะ ในลำธารนะคะ อาหารเช้าของเรา นี่ปูด้วยเอาเข้าไปเอาเข้าไป เดี๋ยวก็ค่อยใส่ใบยี่หร่า
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนค่อยใส่
เอาละ
เฮ้ยเดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
เดือด กะเพรา
เฮ้ยตรงนี้เหี่ยวเกี้ยงไง ไว้
ไล่อ่ะ ใส่หมด ฝามันนะเฮีย
เฮ้ย
ไม่ต้อง
กินได้
เฮ้ยมันสวยงาม
ปิดฝาไป
เพราะว่ามันสวยงามไงให้ฝามใส่อ่ะ
ไหมนะ สวยงามสวยงาม
ฝาเมื่อคืนนี่เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
สวยงามสวยงามมาก
เดี๋ยวนะปิดฝานะรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สวยงามมาก
ไม่เป็นไรปิดดูสิ
นี่ฝาหม้อนะเนี่ย
ฝาหม้อนะคะมา 1 2 3นี่
ฝาหม้อฝาหม้อฝาหม้อ นี่
<laughs> เรียบร้อยข้าว
ข้าว
โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะอาบน้ำ